สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาร้องเพลงของพี่แมนมณีวันนะครับมีชื่อเพลงว่า กอดแม่ทำอายกอดผู้ชายทำแหม่มนะครับ โดยแบ็กต้ามาลำน้อยเชิญรับชมและรับฟังได้ครับ ความฮักจากแม่บ่เคยแค่ผู้สาวยุคใหม่ บ่ทันหอดมอปลายก็มีใจให้ผู้บ่าวสำน้อย บ่ฮู้จักอายลืมได้จารีตฮีตฟอนเอาผัวแต่น้อยปล่อยตัวมั่วแนวบ่แม่น ยุคสมัยนี้สังคมออนไลน์ระบาด ส่งข้อความนัดทางเฟซไปพ้อหน้าแฟน เถียงนาบ่องเก่ารีสอร์ทฮิตเป็นไปตามแผน ผู้หญิงเหลือแสนเล่นเบาบ่เสียดายของ พากันจองห้องบ่เคยพ้อบ่ปลาคอใหญ่ กอดแม่ทำอายกอดผู้ชายแน่นอิงติง บ่เคยแพงคิงขึ้นรถกอดแอวซ้อนท้าย เขาจับเขาคลำให้เขานำแนวโอดบ่ได้ มือแม่ขอบายลูบหัวบอกว่าน่าเบื่อ อยากลืมของเก่าแนวผู้เฒ่าพาเฮ็ดพาทำมันสิเป็นกรรมตกไปหอดลูกเต้าเหล่าเสือน บัดยามเขาถิ่มทองบ่มีพอไผสิจุนจือ สองในมากเดือมันยังสิได้เรียนจบซาก่อน กอดแม่ทำอายกอดผู้ชายแน่นอิงติง บ่เคยแพงคิงขึ้นรถกอดแอวซ้อนท้าย เขาจับเขาคลำให้เขานำแนวโอดบ่ได้ มือแม่ขอบายลูบหัวบอกว่าน่าเบื่อ อยากลืมของเก่าแนวผู้เฒ่าพาเฮ็ดพาทำมันสิเป็นกรรมตกไปหอดลูกเต้าเหล่าเสือน บัดยามเขาถิ่มทองบ่มีพอไผสิจุนจือ สองในมากเดือมันยังสิได้เรียนจบซาก่อน เป็นอุทาหรณ์กลับมากอดแม่ ยังบ่ทันสาย ขอบคุณครับ